พอพูดถึงรายได้ที่จะเข้ามาในชุมชนปุ๊บก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งเลยครับที่หลายอบตนั้นคาดหวังและจะต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยนะครับอย่างเช่นมีกรณีที่จังหวัดยะลานะครับคือตอนนี้กกตเองยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อที่จะลดการมีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้สมัครที่อาจจะเป็นเครือญาติกันเพราะคาดการว่าจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดในหลายพื้นที่อย่างเช่นที่อบต.ไอเยเวงนะครับซึ่งที่นี่เองมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างสกายวอล์กหรือว่าที่อบต.ยะรมที่อดีตผู้บริหารก็เคยถูกศาลพิพากษาจำคุกในคดีการทุจริตเบิกงบศึกษาดูงานนะครับแล้วก็พื้นที่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่ตั้งของสนามบินเบตงที่มีการคาดกันว่าเมื่อเปิดให้บริการแล้วจะมีรายได้เข้าพื้นที่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ติดตามเรื่องนี้ครับ
แม้สนามบินเบตงจังหวัดยะลาจะยังไม่เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่างบประมาณก่อสร้างเกือบ สองพัน ล้านบาท ภาครัฐตั้งความหวังว่าจะให้สนามบินแห่งนี้เป็นศูนย์กลางคมนาคมและการท่องเที่ยวที่จะรองรับได้อย่างน้อย สามแสน คนต่อปี ซึ่งการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แม้จะทำให้ต้องเลื่อนการเปิดสนามบินโดยไม่มีกำหนด แต่การกลับมาเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งตามนโยบายของรัฐก็ทำให้บางคนหวังว่าสนามบินแห่งนี้จะกลับมาเปิดให้บริการ โดยเฉพาะคนในชุมชนและหน่วยงานระดับท้องถิ่น อย่างองค์การบริหารส่วนตำบลยะรม ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นหากสนามบินถูกเปิด ถึงแม้ว่าสนามบินเบตงนั้นจะยังไม่เปิดทำการอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าในอนาคตแน่นอนว่าที่นี่จะเป็นแหล่งรายได้สำคัญของคนในชุมชนค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การแข่งขันการเลือกตั้งอบต.ในปีนี้ดุเดือดมากขึ้นค่ะ รายได้ประจำ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาท และรายได้ที่คาดการหากสนามบินถูกเปิดอีก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท ทำให้อบต.ยะรมเป็นพื้นที่เนื้อหอมที่มีการแข่งขันสูงในการเลือกตั้งอบต.ครั้งนี้ โดยมีผู้สมัครนายกอบต.ถึง สี่ คน และสมาชิกอบต.สิบสอง คน ซึ่งที่นี่ในอดีตเคยมีอดีตผู้บริหารถูกศาลพิพากษาจำคุกกรณีทุจริตการเบิกงบศึกษาดูงานมาก่อนทำให้กกต.อบต.ยะรมต้องดำเนินการอย่างรัดกุมในการเลือกตั้ง โดยเฉพาะการแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.ที่กำหนดให้คนนอกพื้นที่เท่านั้น เพื่อลดการมีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้สมัครที่อาจเป็นเครือญาติกัน
จะต้องเป็นคนนอกพื้นที่ ในเขตของอบต.ยะลม ซึ่งประกอบด้วยว่าต้องไม่มีชื่อ ในทะเบียนบ้านในเขตของอบต.ยะลม หรือประการที่สองก็คงเป็นเรื่องของต้องไม่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับ เป็นญาติพี่น้องกับผู้สมัคร
ในให้ดูแลเรื่องของการแต่งตั้งกปน เนื่องจากว่ามีความใกล้ชิดกันในในชุมชนนะครับ ก็เลยขอว่าให้ เลือกสรรสรรหาคนที่ มีความเป็นกลางจริงๆนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับผู้สมัครอะไรเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงที่จะแต่งตั้ง
สายหมอกหนาถูกลมหนาวพัดผ่าผ่านสกายวอล์กไอเยเวง ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการปรับปรุงภายในอาคารให้สมบูรณ์ ซึ่งหากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า คลี่คลายลง สกายวอล์กไอเยเวง ก็อาจกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวได้ในต้นปีหน้า และที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรายได้สำคัญของชาวบ้าน และหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น อย่างอบต.ไอเยเวง ซึ่งปีนี้มีผู้สมัครนายกอบต.ถึง สาม คน และสมาชิก ยี่สิบเจ็ด คนโดยภาพการแข่งขันที่ดุเดือดเช่นนี้เกิดขึ้นกับหลายอบต.ที่มีรายได้สูง
ส่วนร่วม พัฒนาท้องถิ่นของเราให้ ให้ เจริญนะครับเสร็จเลือกตั้งก็ขอให้จบกันนะครับไม่ นำไปสู่ บาดหมางใจแล้วก็ คอยต้านคอย ขัดขวางอะไรต่างๆนะครับ
จังหวัดยะลามีอบต.สี่สิบเจ็ด แห่งที่จัดการเลือกตั้งมีผู้สมัครนายกอบต.เก้าสิบแปด คน และสมาชิกมากถึง เจ็ดร้อยสิบเก้า คน โดยในพื้นที่แข่งขันสูงบางแห่งมีผู้สมัครนายกอบต.ถึง สี่ คน แต่ก็ยังมีอบต.อีก สิบสี่ แห่ง หรือ หนึ่งในสี่ ที่มีผู้สมัครเพียงคนเดียวโดยไม่มีคู่แข่ง ดิชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน
มีสนามบินอยู่ในพื้นที่แล้วอบต.จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ว่าถ้าไปดูตามพรบกระจายอำนาจให้กับอบท.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยมีการระบุว่าค่าธรรมเนียมสนามบินเนี่ยจะต้องถูกจัดสรรให้กับอบต.ในพื้นที่ด้วยนะครับอย่างสนามบินเบตงเองอยู่ภายใต้สังกัดของกรมท่าอากาศยานถ้าเป็นผู้โดยสารภายในประเทศก็จะเก็บอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาทมีการคาดการณ์ว่าเบตงเนี่ยน่าจะรองรับผู้โดยสารได้สักประมาณ แปดแสน คนในแต่ละปีนะครับคิดคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบ ล้านบาทก็จะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งจัดสรรงบประมาณในส่วนนี้ให้กับอบต.ด้วยนะครับแน่นอนว่ามันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนกันสำหรับอบต.ซึ่งอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ